สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นในธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ว่าลักษณะของเส้นในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณ Kru Kwan หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง นักเรียนสามารถบรรยายรูปร่างรูปทรงที่พบในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ หนึ่ง เส้น เส้น หมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกัน เช่น เส้นตรง เส้นโค้ง ลักษณะของเส้นต่างๆบนงานทัศนศิลป์ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ได้ตามจินตนาการของนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง เส้นตรง หนึ่ง เส้นตั้งหรือเส้นดิ่ง ให้ความรู้สึกทางความสูงสง่า มั่นคง แข็งแรง หนักแน่น เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรงค่ะ สอง เส้นนอน ให้ความรู้สึกทางความกว้าง สงบ ราบเรียบ นิ่ง ผ่อนคลาย สาม เส้นเฉียง หรือเส้นทแยงมุม ให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว รวดเร็ว ไม่มั่นคง เส้นตรงลักษณะต่างๆ ในธรรมชาติ นักเรียนจะเห็นจากภาพตัวอย่าง วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นภาพของทิวทัศน์ท้องทะเล นักเรียนจะเห็นลูกศรสีน้ำเงินที่คุณครูชี้อยู่ที่บริเวณขอบเส้นตัดระหว่างผืนผิวน้ำและผืนท้องฟ้านะคะ เส้นตรงแนวนอนนี้จะเห็นชัดเจน เส้นตรงแนวเฉียง วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นก้านของดอกบัวนะคะ ที่อยู่ในลักษณะของเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ เส้นตรงแนวตั้งของขอบของเสาไฟฟ้า เส้นตรงแนวเฉียงของเสาชิงช้า เส้นตรงลักษณะในงานออกแบบสร้างสรรค์จากเศษวัสดุค่ะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นการพับกระดาษเป็นรูปลักษณะของสัตว์ต่างๆค่ะ
เมื่อเด็กๆนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเส้นในธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมที่หนึ่งหน้าที่สี่นะคะ เกี่ยวกับการจำแนกเส้นตรงนะคะ ว่าลักษณะของเส้นตรงเป็นลักษณะของเส้นตรงแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะ เส้นตรงแนวนอนนะคะ แล้วก็เส้นตรงแนวเฉียงนั่นเองนะคะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณ Kru Kwan ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ